สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมทางบ้านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะกับช่องทองพูนพารวยมื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านมาติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณพ่อไสวครับผม คุณพ่อไสวนี่เพิ่นก็เป็นคนผู้หนึงเนาะครับเนาะในหมู่บ้านที่ฝันแม่นเพิ่นว่าครับ มื้อนี้คุณพ่อไสวเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วครับผม บ่าวทองพูนกับบ่รอช้าเนาะครับเนาะฝ่าวมาติดตามตัวเลขและความฝันไปฝากท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านครับผม ครับผม แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันและตัวเลขดีๆเพื่อเป็นแนวทางในงวดนี้ครับผม ก็อย่าลืมด้วยครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ครับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝันเพื่อเป็นแนวทางดีๆกับคุณพ่อไสวในงวดนี้ครับผมตอนนี้คุณพ่อไสวเพิ่นกำลังถ่ายอยู่ครับผมไปครับไปติดตามตัวเลขกับคุณพ่อไสวกันครับผมว่าเพิ่นจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมในงวดนี้ครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อไสวค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณพ่
ะ
ับ
อไสวครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานมีโอกาสเนาะค่ะได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณพ่อไสว คุณพ่อไสวเพิ่นก็เป็นคนหนึ่งค่ะในหมู่บ้านที่ฝันแม่นมากๆเลยค่ะสิบ่ปล่อยให้เลขไผง่ายๆค่ะ แต่เป็นความโชคดีของช่องเนาะค่ะ ที่ ได้เลขนำคุณพ่อในงวดนี้ค่ะ ค่ะ คุณพ่อฝันว่าจั่งใดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยฝันเห็นไก่ยอไก่สองกลุ่ม
ค่ะ
ไก่ทั้งผุ่นก็แล่นมาทั้งผีก็แล่นมาแต่ว่า ข้างนั้นสี่โต้ข้างนี้ห้าโต้
ค่ะ
ไก่นั่น
ไก่
เท่านั้นแหละไก่มีแต่โตใหญ่นะพี่
ไก่อิหยังคะคุณพ่อ
ไก่ใหญ่เฮาเนี่ยไก่ตีไก่หยังนี่ล่ะ
ไก่ผูไก่อันนี้เฮานี่บ่พ่อ
ไก่ผูกลุ่มเดียว
อืม
แล่นมาจากสองทางเนาะ
เออ
แล่นมาสิมาตำกันบ่
แต่ว่าคอยขึ้นทางขึ้นจังซี่ละทางคอนกรีตอยู่ในป่าพุ่น
ครับ
ค่ะ
มันก็แล่นมาซ่อมเบิ่งซ่อมเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
ก็นับเบิ่งไก่ตัวนั้นกลุ่มนั้นห้ากลุ่มนี้สี่
ครับ ครับ
อืม
เท่านั้นทีละพัน
อืม
ขางหนึ่งหาขางหนึ่งสี่
แล่น
เออ
แล่นมานี่สิแล่นมาชนกันหรือว่าสิแล่นมาตำพ่อคะ
เออ มัน ก็บ่ซนพอดีแล่นมาหาซ้ำซ้ำซ้ำอันนั้นหัวเนี่ยมันก็หยุดทางนั้นก็หยุดคือกัน
ค่ะ
ครับ
อื
แต่ว่าเท่านั้นละความพันนั่น
ม ค่ะ ถ้าให้คุณพ่อตีเป็นเลข คุณพ่อสิตีเป็นตัวใดคะ
โอ้ย ข้อยว่าเก่าๆแล้วล่ะ
99
อืม ไก่สองกลุ่ม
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 ไก่สองกลุ่ม99นี่
เก่าๆที่เป็นลางหรือเป็นบนก็บ่ฮู้
ไก่สองกลุ่มพอตีจากไก่แม่นบ่ครับนี่ครับ
เออ
ไก่กับเก้า
บาดนี้ ทางนั้นสี่
ครับ
ทางนี้ห้า
ครับ
สี่ห้าเก้าสี่ห้าก็เป็นได้หรือเก่าๆนั่นแหละ
สามตัวบ่คะ สามตัวคุณพ่อให้ตัวใดคะ ถ้าสามตัว
945นี่นะ
945
945เนาะค่ะ
เออเออเออ
945เนาะ
ถ้าสองตัวนี่ให้99แม่นบ่คะ
เออ
99
อืม
เท่านั้นละ
ครับ
นี่ก็เป็น ความฝันของคุณพ่อเนาะค่ะ เป็นแนวทางความฝันของคุณพ่อ
บางหันก็ยังว่า เด็กน้อยสองคนมันไล่กันแล่นออกมาจากป่าพุ่นมันสิแล่นลงห้อง
ครับ ครับ
ค่ะ
จักมันย่านไผแหละเนาะคนประมาณ 4-5 ปีนี่พากันมีซุ่มบักดื้อๆนะ
ครับ
อยู่ในป่าพุ่น
อืม ค่ะ
คอยกันตีไว้ว่า เด็กน้อยน้อยกันหนึ่งน้อยสองคน1 2 2 1บ่คอยว่า
ครับเขาเต็มๆนะครับคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
เออ
อืม
1221อันนี้เป็นฝันงวดก่อนนี่บ่ครับ
เอองวดก่อน
อื
บ่ได้มาติดตามกับคุณพ่อเนาะครับเนาะ
มค่ะ
เออ
แต่ว่างวดนี้ครับงวดนี้ได้มาแล้ว
ค่ะ
มาแล้วงวดนี้แต่ว่าหายอยู่ดอกหายไปนี่ลองเบิ่งซะก่อน
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ
เป็นจะได้งวด
ครับ
อันคันทางหลังนี่ อันได้ยินข่าวว่า คุณพ่อถูกมาจนได้ซื้อรถแม่นบ่คะ
เออ สิโลดได้ล่ะ
อืม
รถหกล้อคันทางหลังนี่คุณพ่อเพิ่น มีโชคเนาะครับเนาะได้มาจากการโชคเพิ่นครับเพิ่นครับผม
ช่วงนั้นมันก็ เพิ่นก็ให้
ถูกเลขจนได้ซื้อรถหกล้อค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
คันทางหลังเพิ่นนี่
คุณพ่อเพิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่ ฝันแม่นเนาะครับเนาะมีโชคมีลาภครับผม
ยามมันมีโชค
ค่ะ
มันก็ได้แหละ
ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
แต่ บ่มีแล้วแล้วก็มีแต่เท่านั้นละแปลเอาเบิ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้า FC สิแปลนอกเหนือจากคุณพ่อก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ พูดคุยกันได้ค่ะ แต่เลขคุณพ่อนี่ทางทีมงานก็สิ เขียน ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณคุณพ่อไสวได้หลายเด้อค่ะ ที่บ่แพงตัวเลขค่ะ
เออเออ เออ
ที่มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่
เออ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพ่อไสวครับขอบคุณครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันของคุณพ่อไสวแล้วเนาะครับเนาะบ้านนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของคุณพ่อไสวครับผมให้ท่านผู้ชมและ
ค่ะ
FC ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าตัวเลขของคุณพ่อมีตัวใดแน่ครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของคุณพ่อไสวก็มี945ครับผม945ครับผม9999ครับผมงวดวันที่1ตุลาคม2566เนาะครับเนาะ ครับผมก็ขอให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่1กับตัวเลขของคุณพ่อไสวครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูนพารวย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่1กับตัวเลขของคุณพ่อไสวครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปงวดต่อไปเนาะครับเนาะขอบคุณครับ